สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง พบพ้อกับบ่าวโทนในช่วงรายการ อยากพูด อยากเพ้อ ครับพี่น้องกะสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะเป็นวันครบรอบหนึ่งปี กับผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ เป็นผลงานเพลงอย่างเป็นทางการเพลงแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ที่ได้แต่งโดยท่านทนายเอนะครับนะ แต่งมาจากชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋งครับ แต่งมาจากเรื่องราวชีวิตของน้อง <coughs> ในมือที่น้องยังบ่มีหยัง ในมือที่น้อง ต้องออกตามหาความฝัน ตามตลาดนัด รถแห่ลำซิ่ง กับโพสต์ของน้องตั้งแต่สมัยที่น้อง ยังบ่ดัง โพสต์หางาน โพสต์ของาน ไปแสดงอยู่ไส ไปลำซิ่งอยู่ไส ไปรถแห่คันใด น้องถ่ายคลิปวิดีโอกลับมา แล้วก็จะมาโพสต์เฟซ เนื้อหาการโพสต์เฟซของน้องแต่ละครั้งก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เอิ้นจ้างว่าจ้างหมอลำตัวน้อยๆได้เด้อจ้า งานน้อยงานใหญ่รับหมด ไม่เกี่ยงงานนะครับ ขอแค่ได้ลองได้ลำ เรื่องค่าตัวค่อยคุยกัน มันบ่งบอกถึงว่าขอแค่น้องได้ถือไมค์ร้องเพลง ขอแค่น้องได้ไปร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ฟัง น้องก็มีความสุขแหละครับ ส่วนค่าโตค่าแรง ใครจะให้น้องยังไง คอยคุยกัน ก็คือให้เท่าไหร่น้องก็ไปนั่นแหละพี่น้องประมาณนั้นนะครับ คือความสุขของน้องคือการได้ร้องเพลง และผลงานเพลงแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลหอบฝันมาหลังฮ้านผ่านช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพลงของน้องติดหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นผลงานเพลงที่ทุกคนรอ รอเพื่อที่จะ <coughs> จะฟังเพลงนะครับ ว่าผลงานเพลงน้องสิออกมาในลักษณะใด และทุกคนที่ฟัง ตอนนั้นบ่าวโทนทำงานอยู่ที่โรงสีนะครับ ยังไม่ได้ลาออกจากงาน เพื่อนร่วมงานบ่าวโทนฟัง เปิดฟังพร้อมกันทุกคน และทุกคนก็เดินหนีครับ ตอนแรกนั่งหันหน้าเข้าหากัน เพื่อที่จะฟังเพลงนี้ ในเวลานั้นคืองานของเฮายังบ่ทันได้เดินนะครับ พี่น้อง เฮาก็เลยมานั่งเพื่อที่จะฟังเพลงในเวลา เก้านาฬิกา พอเปิดเพลงฟังได้ท่อนหนึ่งสองท่อน ทุกคนถือโทรศัพท์แล้วก็ย่างหนีครับ เข้ามุมไผมุมมัน เพราะทุกคนมีความรู้สึกเดียวกัน ฟังเพลงแล้วน้ำตาไหล มันมีความเศร้าอยู่ในเสียง มีความเป็นตัวตนของน้องอยู่ในเพลง เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ เด็กตาดำดำกับวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ซึ่งมันอย่าว่าแต่แฟนคลับ เอฟ ซี เลยครับ ที่ฟังแล้วฮ้องไห้น้ำตาไหล อย่าว่าแต่มื้อแรกที่ได้ยิน แล้วฮ้องไห้น้ำตาไหล ทุกวันนี้บางคนฟังแล้วยังร้องไห้เลย และวันที่น้องนำเพลงขึ้นร้องจริงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นงานแรก เป็นครั้งแรกก็คืองานหอมแดง บ้านขุมคำ อำเภอวังหินนี่แหละครับพี่น้อง ที่น้องไปทำการแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ และวันนั้นวันแรกที่น้องไปทำการแสดงร้องบนเวทีร้องจริง ต่อหน้าแฟนคลับ เอฟ ซี คนศรีสะเกษ บ้านน้องเองบ้านศรีสะเกษ น้องร้องเพลงไม่จบ น้องร้องเพลงร้องไปน้ำตาไหลไปครับ ฮ้องไห้ไป และภาพที่เราได้เห็นหลังจากที่น้องลงจากเวทีก็คือน้อง ต้องเข้าไปกอดแม่หน่อย และแม่หน่อยต้องรีบมาปลอบน้อง เพราะนี่คือเพลงแรกในชีวิต เพลงที่น้องใฝ่ฝัน เพลงที่ครอบครัวของน้องต่างใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง จะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองให้ได้ และเมื่อวันนั้นมันมาถึง กับเพลงที่น้องร้องออกมาและพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุน เป็นกำลังใจแบบบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่าด้าน YouTube ช่อง YouTube หน้าจอ YouTube มันเกินฝันครับ กับผลงานเพลงแรกมันยิ่งกว่าความฝัน ทุกน้ำตาที่น้องร้องแล้วมีน้ำตาออกมา มันเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติครับ เป็นน้ำตาแห่งความดีใจอะครับพี่น้อง ไม่ได้สำออย ไม่ได้เรียกร้องความสงสาร แต่ทุกอย่างมันออกมาจากใจ มันออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ เราไม่ได้แสดงความอ่อนแอ แต่เราแสดงความเข้มแข็งในขณะที่เฮาบ่สามารถที่สิร้องเพลงออกมาได้ เพราะว่าน้ำตามันไปปิดกั้นเสียงเราไว้หมดแล้ว น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มมันไปปิดกั้นไว้หมด แต่เราพยายามที่จะฝืนร้องมันออกมา ด้วยความสุข บ่ว่าสิเป็นช่องทางไลฟ์สดกลุ่มปิด บ่ว่าสิเป็นช่องทางคลิปวิดีโอ บ่ว่าสิเป็นช่องทางด้านหน้าเวที ผู้ใดได้ฟัง ผู้ใดได้ชม ทุกคนต้องน้ำตาซึม ทุกคนต้องน้ำตาไหล บางคนพูดแบบไม่อายว่าร้องไห้ฟูมฟายน้ำมูกปุก็มีครับ ฟังเพลงน้องครั้งแรก นั่งฮ้องไห้บ่อายไผก็มีครับ นี่คือความรู้สึกนะครับ บางคนไม่กล้าฟังในที่ทำงาน ต้องกลับไปฟังที่บ้าน เพื่ออีหยังครับ เพราะว่าฟังในที่ทำงานแล้ว กลัวร้องไห้ให้คนอื่นเห็น ต้องเก็บอดไว้ก่อนเลิกงานก่อนค่อยกลับไปฟังที่บ้าน เพื่อที่สิร้องไห้ได้เต็มที่กับผลงานเพลงนี้น่ะ เนื้อเพลง อารมณ์เพลง ที่แต่งมาจากชีวิตจริง หอบความฝัน ความฝันของคนคนหนึ่ง ตามหาความฝัน เพื่อให้พ่อให้แม่ให้น้องสบาย <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมาะเจาะเหมาะควร กับกาลเวลา กับโอกาสที่ผ่านเข้ามา เวลาที่เหมาะสม เหตุให้เกิดกำเนิดเกิดขึ้น ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากวันนั้นจนถึงวันนี้ กับระยะเวลาหนึ่งปีเศษๆกับระยะเวลาครบรอบผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครบหนึ่งปี มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นครับพี่น้อง ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนรับรู้ได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามและเข้ามารักเข้ามาห่วงใย ยังไม่ถึงปี บางคนเข้ามาเพิ่งจะเข้ามาเดือนสองเดือนก็มี บางคนเคยเกลียดเคยรังเกียจเคยดูถูกเคยดูหมิ่น พอได้มาสัมผัสพอได้มาติดตามพอได้มารับชม ต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึก กลับมารักน้องมาสนับสนุนน้องก็มี นี่คือพลังรักครับ พลังรักจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่คือพลังรัก ความบริสุทธิ์ใจจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ที่มอบให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ขอให้มีความสุขกับวันครบรอบหนึ่งปีผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ให้ฮักแพงน้องสนับสนุนน้องตลอดไปครับ มีความสุขไปพร้อมกับน้องครับ เป็นเกาะกำแพงป้องกัน เป็นแรงพลังสนับสนุน เป็นพลังเงียบ สนับสนุนน้องไปนานๆครับพี่น้อง แล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ